สวัสดีค่ะ วันนี้แคทมาในมาดใหม่ของรถไฟฟ้านะคะ มากับนี่ค่ะ น้องจอยค่ะ เป็นผู้ขับนะคะ น้องจอย bye bye หน่อย bye bye หน่อยนี่ <laughs> ค่ะ วันนี้มามาดใหม่ของ MG นะคะ เดิมจากเราอยู่ฟอร์ดนะคะ ตอนนี้ย้ายค่ายมารถไฟฟ้า เลยนำสิ่งดีๆ มาให้ลูกค้าอีกแล้วค่ะ มาชมกันนะคะนี่อันนี้ตัวเรียกว่า MG4 นะคะ Electric นะคะ เป็นรถไฟฟ้า 100%นะคะ ในราคาที่ได้ส่วนลด 100,000 บาทรีบมาไวๆนะคะ นี่ค่ะ มีในอันนี้เปิดเพลงให้ใน jukebox นะคะ ได้ไพเราะมากนะคะแล้วลำโพงเขานี่อลังการงานสร้างนะคะ เสียงดังฟังชัด ชัดเจนมากภายในนี่หรูมากนะคะ มีแท่นชาร์จไร้สายนะคะ มีตุ่ม push start อุ้ยขับง่ายเนาะน้องจอยขับง่ายเนาะ
ง่ายค่ะ
ขับง่ายมาก
ดีค่ะ
ใช่ 170 เลยแรงม้าเลยนะคะ เท่ากับเทียบเท่ากับน้ำมัน แล้วก็นั่งสบายไม่มีสายไม่มีโคลนมีของเราเนี่ยมาตรฐานของยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของช่วงล่างนี่สุดยอดมากๆนะคะ โอ้ขับมันมากๆนะคะ เรายังไม่ได้ให้ดูรอบนอกเนาะพอนั่งมานึกได้ก็อัดกันเลยละค่ะวันนี้โอ้โหคืออยากบอกว่ามันดีมากค่ะ มันดีมากนี่ค่ะ แล้วตอนนี้เรื่องของกล้องก็ได้กล้อง 360 องศานะคะ นี่ค่ะ เร็วไหมคะ เร็วมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันต่อไปนะคะว่าข้างในนี่ค่ะ มีในเรื่องของลำโพงด้านบนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กระจกก็มีทั้งสองข้างเลยนะคะเขาให้มาเต็มๆ อันนี้ก็คือที่ใส่แว่นนะคะ เห็นไหมเอ่ย <laughs> พยายามอยากให้ดูว่ามันไฮเทคมันดีมันเลิศมากเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าเอ้ยเชียร์ขายอย่างเดียว แต่ให้เชียร์ในเรื่องของการขับนี่สุดยอดแห่งความมันมากเลยนะคะ ช่วงลงช่วงล่างดีนะฮะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะคะ รับประกัน 8 ปี ในราคาถ้าเป็นตัว S เนี่ยคือ 9 969,000 แต่เรามีส่วนลดได้ 100,000 ก็เหลือ 869,000 ถ้าตัว D นะคะ ก็จะเหลือในราคา 769,000 นะคะ ดีค่ะ แล้วก็ชุด home charge ต่างๆ เราไปติดตั้งให้ที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกรถกันนะคะว่าเป็นยังไง น้องจอยบ๊ายบายหน่อยค่ะ เข้าโค้งค่ะ เข้าโค้ง <laughs> เข้าโค้งค่ะบ๊ายบายเข้าโค้งเลยนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คิดแคทนะคะ 0617129988 แล้วพบกันค่ะ กด ID ไลน์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ